รถลม ไม่ รีวิวเร็วๆรีวิวรถ รีวิวรถได้มาจากไหน
เล่นเต้น
รถใคร
เต้น
รอ
เต้น
อันรีวิวยกให้เขาดูซิรถให้ดูซิ รถหรือเครื่องบินเนี่ยดูซิ รถใครเนี่ย
สามเล่น
อ๋อรถของเล่นรถของเล่นเอามาจากไหน อ๋อใครอยู่โอ้บินบินไกลจังเลย ไหนโชว์หน่อยซิโชว์หน่อยรถคันสีอะไร
อ้วน
ไม่ใช่สีเหลืองสีห้วนหรอ สีเหลือง สีเหลืองสีเขียวอันนี้สีเหลือง
เขียว
อันนี้สีเขียว
เขียว
ไหนเจอสวยไหม
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ไป
สวยหรือเปล่า ไหนโชว์ซิโชว์ให้ดูหน่อย โชว์ให้ดูหน่อย ตรงนี้โอ้มึนมึนมึน เครื่องบินหรือเปล่าแม่ว่าเครื่องบิน ใช่ไหม ไหนดูหน่อยสิไหนยิ้มหวานก่อน อ๋อนี่ไงทุกคนบอกสิทุกคนนี่เครื่องบินฉลามนะบอกสิ เครื่องบินฉลามเอง